สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็พาท่านมาชม พระนางพญานะครับ ของวัดนางพญา ซึ่งผมก็เห็นว่าพิมพ์เนี้ยมีความสวยงามนะครับ แม้ว่าจะเป็นของ ไม่เก่านักนะครับ เป็นของปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ถือว่า ทำพิมพ์ทรงเนี่ยได้สวยงามน่า ขึ้นคอบูชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยนำไปเข้าพวงในชุดเบญจภาคีของพระย้อนยุคก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์ทรงพระนางพญาของวัดนางพญา ซึ่งถ้าใครไม่มีพระนางพญา กุเก่านะครับของกรุดั้งเดิมเนี่ยซึ่งองค์เป็นล้านๆนะครับ ก็สามารถใช้รุ่นนี้แทนได้ หรือ ไม่มีพระนางพญาสมัยท่านเจ้าคุณถนอมเนี่ย ตั้งแต่ รุ่น สองสี่เก้าหก เนี่ยพิมพ์หน้าบาก อันนั้นก็ไม่ค่อยพิมพ์ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักนะครับ จะมาเป็นพิมพ์ทรงที่สวยก็จะเป็นพิมพ์ของปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลังยันดวงของ ของพระอาจารย์ถนอมเหมือนกันนะครับ ก็ รุ่น รุ่นนั้นกับรุ่นนี้ก็พิมพ์ทรงแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงเหมือนกันเลย มีเอ๊ะทำไมวับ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  <laughs> พิมพ์ทรงเนี่ยเป็นพิมพ์ทรงเดียวกันเลยนะครับ องค์ปีสามแปดเนี่ยอาจจะถอดพิมพ์มาได้ เหมือนด้วยเหมือนปีหนึ่งสี่เลยนะครับ ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก พิมพ์นี้ รุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่ารุ่นวันเผด็จศึกปีสามแปดผสมผงเก่านะครับของ พระกรุวัดนางพญานะครับ ถ้ามาดู กล่องนะครับ ดูกล่อง ดูกล่องเดิมนะครับ เขาก็มีกล่องเนี่ยมีรู้สึกจะมีหลายแบบเหมือนกัน อันนี้เขาบอกรุ่นวันเผด็จศึกเห็นไหมครับ แล้วก็ปีสามสิบแปด บอกพระพิมพ์นางพญาผงเก่าจังหวัดพิษณุโลก นะครับ ก็ออกวัดนางพญานะครับ แล้วก็ สร้าง ได้สวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะมีหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเรียกว่ารุ่นมาลาเบี่ยงนะครับ เพราะว่า ด้านหลังก็จะมีมาลาของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นมาลาเบี่ยง ทำได้สวยงามนะครับ เนื้อหาก็ เนื้อหาก็แน่นนะครับ ทำได้สวยมากเลยนะครับ ทั้งเนื้อหาและก็พิมพ์ทรงนะครับ ทั้งองค์ใหญ่องค์เล็กนะครับ องค์เล็กก็เหมือนกัน องค์เล็กก็หน้า รักน่าบูชานะครับสำหรับเด็กและผู้หญิง เป็นองค์เล็กเนี่ยเขาจะเรียกว่าพิมพ์สังคตินะครับองค์ใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับนางพญาเข่าโค้งซึ่งรุ่นนี้ทั้งทั้งเนื้อทั้งการแกะเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ น่าบูชาแล้วก็ สนนราคาเช่าหา ไม่ไม่สูงนะครับหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง ท่านผู้ใดสนใจจะ เช่าหาจากผมไปก็ ยินดีนะครับยินดีจะแบ่งปันองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับองค์เล็กก็สองร้อยบาท ถ้าเช่าเป็นชุดนะครับก็ส่งฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ บูชาของดีนะครับของสวยงามแล้วก็ ไม่แพงนะครับแล้วก็ เนื้อหาเนี่ยมัน ผสมผงเก่า พระนางพญา ของวัดนางพญานะครับรุ่นนี้ก็จะดูง่ายเพราะว่าพิมพ์ทรงชัดเจนแล้วก็มี รูปแบบที่ไม่เหมือนใครนะครับมีพระมาลาอยู่ด้านหลัง ก็จะเห็นได้ แล้วก็ทำได้สวยงามคมชัดมากเลยนะครับแล้วเนื้อหาก็แกร่ง น่าใช้น่าบูชานะครับ รุ่นนี้นะครับหลวงปู่สังวานวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะครับ เป็นผู้อธิษฐานจิตนะครับหลวงปู่สังวานเขมโก วัดทุ่งสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านก็เป็นพระที่มีเมตตาธรรมสูงมากนะครับและท่านก็ยังสร้างพระที่ เหมือนพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนนะครับก็มีพุทธคุณที่ ไม่ได้เป็นรอง นะครับ สามารถที่จะใช้แทน พระของคุณแม่บุญเรือนได้เหมือนกันนะครับก็ท่านก็สร้างพระ พุทโธน้อยเหมือนกัน แล้วก็ท่านก็มาปลุกเสกพระชุดนี้ให้ด้วยนะครับ ท่านท่านหลวงปู่สังวาลเขมโกเนี่ยนะครับท่านก็เป็นพระที่ สอน ปฏิบัติธรรมด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับท่านมี เมตตาธรรมสูงนะครับก็ ท่านก็ได้เมตตาปลุกเสกพระชุดนี้เพราะฉะนั้นพระชุดนี้ก็ น่าบูชานะครับแล้วก็ สนนค่าเช่าหาบูชาก็ไม่สูงนะครับ เป็นชุดก็ห้าร้อยบาทนะครับถ้าแยกองค์ก็องค์ใหญ่สอง สามร้อยองค์เล็กสองร้อยนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การอุดหนุนบุญสามวานะครับตอนนี้ท่านก็ยังสนใจ เหรียญจอบหลวงพ่อไปกันอย่างมากเลยนะครับทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ ยังโทรมาหาผมอยู่เป็นระยะระยะนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีชุดสุดท้ายนะครับของหลวงพ่อไปเนี่ยออกมาให้บูชากันอีกเร็วๆนี้นะครับ น่าจะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็ขอให้ท่านกดติดตาม ช่องบูนสามวาไว้นะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามชมตลอดมานะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ